ละครสั้นตอน คนจน vs คนรวย คนจนเวลาตื่นนอน เอ๊ะ ทำไมยายข้าวยังไม่ตื่นอีก เดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายหรอก ต้องให้แม่ไปปลุกตลอดเลย ข้าวตื่นได้แล้วลูก เดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายหรอก
ง่วงจังเช้าแล้วหรอคะแม่
เช้าที่ไหนละนี่มันจะสายแล้วนะ
เอ้าหนูจะไปเรียนทันไหม
คนรวยเวลาตื่นนอน
คุณชายคะได้เวลาตื่นนอนแล้วค่ะ คุณชายคะได้เวลาตื่นนอนแล้วค่ะ
โอเคผมตื่นแล้วครับ
คนจนเวลาเข้าห้องน้ำ คนรวยเวลาเข้าห้องน้ำ คนจนเวลากินข้าว ฝีมือของแม่เรานี่ไม่เคยเปลี่ยนเลย อร่อยมาก คนรวยเวลากินข้าว
คุณชายคะอาหารเช้าได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับผมน่ากินมากมากเลยครับ
คนจนขี่รถไปเรียน
ตายแล้วจะไปโรงเรียนทันไหมเนี่ยรีบไปดีกว่า นี่ไงถึงโรงเรียนแล้วเหนื่อยมาก
คนรวยขี่รถไปเรียน
ตั้งใจเรียนนะคะคุณชาย
ครับงั้นผมไปแล้ววนะสวัสดีครับ
ขึ้นเลยครับคุณชาย
คนจนตอนไปเที่ยว จะทำอะไรดีนะ เข้าไปเที่ยวกันวันนี้
เฮ้ยจริงหรอคะแม่เย่วันนี้อากาศดีมากเลย นี่ไงถึงแล้วค่ะ เอาของไปไว้ก่อน กินข้าวที่พวกเราช่วยกันทำอร่อยมาก วันนี้เป็นวันที่หนูมีความสุขมากเลยค่ะ
คนรวยเวลาไปเที่ยว
เมื่อไหร่พ่อจะมาเนี่ย ลูกวันนี้พ่อไม่ได้ไปด้วยนะ อ้าวทำไมล่ะครับพ่อ พ่อติดประชุมนะลูกไว้ครั้งหน้านะ อีกแล้วอ่ะพ่อก็เป็นแบบนี้ตลอด ผมแค่อยากอยู่กับพ่อก็แค่นั้นเอง พ่อขอโทษนะลูกแต่ครั้งหน้าพ่อจะไปด้วยแน่นอน
คุณชายคะทำไมไม่ลงไปเล่นน้ำล่ะคะ
ไม่อ่ะไม่มีอารมณ์จะเล่น
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับละครสั้นถ้าใครนอชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ bye bye ค่ะ